รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่เขามาคุยกับเราเรื่องสี่แผ่นดิน
อ่า
และความให้เกียรติขั้นสุดยอดที่พี่บอยบอกกับเราคือ มีแกคนเดียว แต่ว่ามาทำให้ดูหน่อยใช่ไหมครับ
ขนลุกอ่ะ
ถ้าไอไม่ได้ทำงานชิ้นนี้นะ มันจะเป็นสิ่งที่ไอเสียใจที่สุดในชีวิตสิ่งหนึ่ง
Dog Handler
ครับผม
เออเป็นอาชีพจูงสุนัขประกวด
ลูกก็ยังไม่มี สามีไม่ต้องพูดถึง ขอเสียงปรบมือให้กับประธานกลุ่มคานทองแห่งประเทศไทย กาละแมร์ พัชรศรี เบญจมาศ
สวัสดีค่ะ พบกันทุกวันหนึ่งทุ่มตรงทางช่อง สาม HD นะคะคุณ วันนี้เนี่ยจะมาพูดกันถึงเรื่องโลกโซเชียลวันก่อนนะเปิด ไอ จี นะ ชอบมากเลยดิฉันติดตามคนนี้ คือเขาเป็นแม่บ้านที่เขาแบบประดิษฐ์อะ ประดิษฐ์ของได้น่ารักมากอ่ะคุณดูรูปนี่ เขาเป็นแม่บ้านชาวมาเลเซียค่ะคุณ ปั้นเป็นรูปเลดี้กาก้าจ้า เขาตกแต่งอาหารให้มันดูน่ากินอย่างนี้เพราะว่า เขาเนี่ยมีลูก แม่บ้านชาวมาเลเซียคนนี้ชื่อว่าซาเมนตาลีคือตอนเด็กๆลูกเขาเนี่ยไม่ยอมกินอาหารผู้ชมเขาก็เลยอยากจะทำยังไงก็ได้ให้ลูกกิน เป็นหมีน้อยอย่างนี้ให้ลูกมาโอ้เดี๋ยวมี คือดิฉันอยากรู้ว่าเขาเนี่ยต้องเตรียมตัวนานแค่ไหนกว่าที่จะแบบอ่ะลูกถึงเวลาแล้ว โอ้ นี่ตายแล้ว หลังจากนั้นนะลูกก็กินอาหารเยอะเลย เพราะว่าเฝ้ารอว่าแม่จะทำรูปอะไรมาให้กินอย่างนี้ โอ้เก่งเนาะ แม่บ้านไทยคนไหนอยากให้ลูกรับประทานอาหารก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เช่นเดียวกันนอกเหนือจากคุณแม่คนนี้พยายามที่อยากจะให้ลูกรับประทานอาหารแล้วดิฉันมีคลิปคลิปหนึ่งเป็นความพยายามของแม่ที่จะป้อนข้าวลูกเช่นเดียวกันไม่ว่าลูกจะมีสภาวะเช่นใดเชิญชมค่ะ กินนะตอนนี้ก็ยังกินอยู่ เออส่งอะไรก็กินเออมีความสุข ยิ้มแย้ม กินเออเออเออ เออเออเออกินไปเคี้ยวอยู่มือถืออยู่ เอ๊ะ เอ๊ะเริ่มเงือบเอ๊ะเงือบอาหาว เอ๊ะกินกินอยู่นะ แต่หลังเงือบไปแล้วนะคอเริ่มไปแล้วเออเริ่ม เอาเปล่า เอาเริ่มหันละหันละ หันละ เออแต่อาหารยังอยู่ในมือนะ นี่เป็นคุณแม่แฟนรายการที่ส่งมาทาง Facebook นั่นเองน่ารักจริงๆเลยลูกคุณเนาะคงมีหน้าที่อ่ะแม่บอกนั่งตรงนี้คือกินเขาต้องกินแต่ง่วงอะง่วงง่วงง่วงแต่ปากขยับได้ด้วย มีอีกรูปหนึ่งชอบมาก แฟนรายการดิฉันมีเยอะแยะหลากหลายสถานะหลากหลายเพศหลากหลายวัย หลากหลายสปีชีส์พูดอย่างนี้ดีกว่า ดูเลยว่าใครเป็นแฟนรายการดิฉันมั่ง นี่ เฮ้ย แหมดูกันใหญ่เลยนะ นั่งเรียงกันหน้าจอเลยทีเดียว เอ็นดูอ่ะเออพร้อมใจกันดูนะเออเห็นไหม รายการนี้นะ อย่าว่างั้นงี้นะหมายังดูรู้เรื่อง เอาอย่างนี้ดีกว่าดิฉันอยากเห็นน่ะว่าคุณผู้ชมดูรายการกาละแมร์ กันท่าไหน กันอย่างไร ดูกับใครเออ ดูคนเดียวดูกลุ่มดูคู่ดูขี้ดูเป็นหมาดูเป็นแมวดูอะไรส่งมาสิ อยากดูว่าดูกาละแมแบบไหน ส่งมานะคะโพสต์ภาพของคุณผ่านทางเอ่อเข้ามาทาง Facebook ของเรานะคะแฟนเพจ KalamareTV หรือเข้าไปโพสต์ Instagram ของคุณแล้วแฮชแท็กว่า KalamareTV ดิฉันไม่มีอะไรมากนอกจากหนังสือเล่มใหม่ที่จะมอบให้ นี่ ชนะร้อยครั้งนะคะคุณและผู้ชายเร็วกว่าหมาและไม่ได้มาจากดาวอังคารนะคะครบรอบสิบสองปีนะคะพิมพ์ใหม่พร้อมเรื่องใหม่นะคะคุณ อ่ะมอบให้พร้อมลายเซ็นสามรางวัลนี่อันนี้คือหนึ่งรางวัลเป็นแพ็คคู่เลยนะมอบให้สามรูปที่โดนใจอ่ะมาถึงช่วงนี้ละมีปัญหาปรึกษา เย้